เนี่ย เนี่ย นี่ก็ฝัก นี่ก็ฝักนะคะทุกคน เนาะ มันแล้วแต่รุ่นเขาอะนี่ก็ฝัก เนี่ย เนี่ย นี่ก็ฝักเห็นไหม มันแล้วแต่รุ่นเขานะ นี่ก็ฝักเห็นไหมเนี่ย ฝักเนี่ย รุ่นนี้ออกเยอะมากเลยนี่ นี่ก็ฝัก โอ้เป็นสิบฝักได้แล้วมั้ง ที่ชี้เมื่อกี้นี้ถึงสิบฝักไหม น่าจะถึงอยู่เนาะ เห็นไหม คือเราได้กินกับเขาทุกวันน่ะ มีได้กินทุกวันประมาณนี้นะคะผม นี่ แล้วต้นมะกรูด ต้นมะกรูดวันก่อนก็ ก็ตัดไปแพ็คใส่ถุงก็หมดแล้ว เขาก็สั่งมาอีกแล้ว แหม่มก็เลยบอกเขาว่า เดี๋ยวอย่าดูให้นะ เพราะยังใบเขายังอ่อนอยู่เนาะใบข้างบนอะใบใหญ่ๆอะเขายังอ่อนอยู่ ให้เขาแก่กว่านี้นิดนึง แล้วค่อยตัดไปให้เขานะ นะครับ ขอบคุณนะคะ สิบเอ็ดกำลังใจนะคะ เนาะ นะ นะ ขอบคุณนะครับ สิบเอ็ดท่านนะครับผม นะเอามาดูกัน นี่ เห็นไหม การด้อยรู้เลยเนี่ยเขาด้อยลงนะคะทุกคน ปกติถ้าได้ฝนเขาจะต้องงามนะใบเขาจะชะอุ่ม เขียวชะอุ่มนะ แต่ตอนนี้เขาถูกน้ำขังไง ใบเขาเลยออกเหลืองๆนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าเขาด้อยไปอ่ะ การเจริญเติบโตเขาด้อยไปอ่ะ ใบเหลืองๆเห็นไหมโคนใบเหลืองเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยนะคะ โคนใบเหลืองนะ คือไม่สดชื่นอ่ะ เพราะน้ำขังไง เขาก็ด้อยไปอีกแล้วเนี่ย เราก็ต้องลุ้นต่ออีกแหละ เราก็ต้องลุ้นต่ออีกแหละครับ ว่าจะเป็นยังไง ใช่ไหม อืม อ่า ตรงนี้สูงหน่อยนึง ตรงนี้ที่สูงหน่อยนึงเห็นไหม ที่สูงหน่อยนึงใบเขาจะเขียว เขียวอีเลยเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตรงที่ ตรงที่โดนน้ำขังนี่ก็ใบก็จะเหลืองอ่ะ เนี่ย เนี่ย สูงหน่อยนึงเนี่ยใบเขียวอีเลย นะ นะครับผม ก็สลับกันไปเนาะ ก็เอาแหละ นะ ปลูกแล้วนี่ใช่ไหม ปลูกแล้วก็ต้องลุ้นๆนะ นี่เห็นไหม นี่ตรงที่สูงนะ นี่ ใบจะเขียวหมดเลย นี่ ที่สูงใบเขียวนะจ๊ะ อ่า เม็ดนี้เพิ่งออกเองเนี่ย อ่ะ เนี่ยสองต้นนี้ออกที่หลังเขานะนั่น เพิ่งออกเองค่ะทุกคน นะ เออ เขาออกกันหมดแล้ว อ่ะ เม็ดนี้ก็เพิ่งออกนี่ เขาออกกันหมดแล้ว เธอเพิ่งออกมาแล้วนี่ ฮะ เนาะ นี่ค่ะ นี่น้ำเต้านะ ฟักทอง ฟักทองลูกใหญ่นะจ๊ะ นี่คือฟักทองลูกใหญ่นะ เนาะ โอ้ย ถ้าโตนะแค่นี้ก็เต็มสวนแล้วได้ได้เยอะแล้วนะพูดถึงอะนะคะวายวายบอกว่า วายวายสวัสดีคุณวิภานะคะ ถั่วติครับ ใช่ครับ คุณจงรักนะครับผมคุณ อ่า คนจริงใจขอบคุณนะครับที่มาทักทายนะครับ เป็นถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวลาย นะคะ เนาะ อ่าแล้วมาดูมาดู มาดูบวบมาดูบวบที่แบบตั้งใจปลูกนะ บวบมาติดตรงหน้าบ้านนั้นนะคือบวบเขาขึ้นเองแต่ทุกคนมาดูบวบที่แหม่มตั้งใจปลูกดู ดู ดู ดูดิเนี่ย น้ำมันขังไง เอ้า มาเจอจักรจันทร์ตรงนี้อีกแล้ว อ้า มาเจอจักรจันทร์ตรงนี้โอ้ยโอ้ยนะ ร้องเสียงดังไม่เห็นนะมาเจอจักรจันทร์ตรงนี้อีกแล้วทุกคน นี่ เอ้ย โอ้ เจอจักรจันทร์อีกแล้วทุกคน โอ้เจอจักรจันทร์ที่ต้นต้นบวบนะบวบหอมนะทุกคนนะไอ้ยะ โอ้ย ว้ายเหรอ สุดยอดจริงๆเจอทุกวันเลยนะจักรจันทร์นี่ทุกคนดู โอ้ เออ